นี่ทางเข้าอยู่นี่
ที่มาของชื่อหมอชิต ชื่อหมอชิต มาจากนายชิตนภาศักดิ์ชาวบางพระจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นผู้ประกอบการร้านขายยาชื่อดังในอดีต เขาเริ่มต้นจากการเป็นเสมียนที่ห้างเต็กเฮงหยูปัจจุบันคือโอสถสภา ก่อนจะเปิดร้านขายยาของตนเองในชื่อห้างขายยาตรามังกร และประสบความสำเร็จในการผลิตยานัดหมอชิตซึ่งได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย นอกจากนี้นายชิตยังมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร โดยบริจาคที่ดินให้กับกรมธนารักษ์ในปีพ.ศ. ศาลา 2498 เพื่อใช้เป็นสถานที่ก่อสร้างสถานีขนส่งมวลชนทางถนนซึ่งต่อมาได้กลายเป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพมหานคร
คนน้อยแต่ก็ไม่น้อยนะ
หมอชิต
สายอีสาน นี่ว่ะ เส้นทาง ตะวันออกเฉียงเหนือ ขึ้นอีกชั้นหนึ่ง ชั้นสาม เดี๋ยวค่อยหาลิฟต์ลงนะมันน่าจะมีลิฟต์ลงอยู่ อันนี้เวลาเหลือ เขาบอกยื่นก่อน 5:40 ก่อน 5:40 เนี่ยเหลือเฟือเลย เอาตามล่า แอร์อุดรครับใครกำลังดูคลิปตอนนี้ครับช่วยเม้นบอกหน่อยครับ <laughs> กว่าคลิปนี้จะออกฝันนี้ คนเดียวน่าจะถึงบ้านอุดรเรียบร้อยแล้ว
ไหนวะ
หา นี่ครับพาคนนี้กลับบ้านครับดิวบ้านดุง
อยู่ตรงไหนวะปกติ ทำไมเดินมาไม่เจอก็เจอวะ
ไม่ ปกติจะมีคนมานะ นครชัยแอร์ ต้องลองเดินริมนี้ไหม ต้องไล่เดินอ่ะ แอร์อุดรใช่ไหม ส่ง ชานชาลาที่ว่าไหนวะ
อุดรที่อยู่แถวนี้
พี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่กันโตนวลน้องคงน้ำตาน้องพอต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโด
ดิวบ้านดุง
อยู่ตรงไหนวะปกติ ทำไมเดินมาไม่เจอก็เจอวะ
ไม่ ปกติจะมีคนมานะ นครชัยแอร์ ต้องลองเดินริมนี้ไหม ต้องไล่เดินอ่ะ แอร์อุดรใช่ไหม ส่ง ชานชาลาที่ว่าไหนวะ
อุดรที่อยู่แถวนี้
นี่แอร์อุบลละ แอร์อุบลแล้ว
นี่
ไหนนี่ไงเจอแล้ว ออกนอกบ้านออกนอกบ้านในทีนี้คือออกนอกบ้านของจริงนะครับ
ออกจากประเทศครับ
ออกจากประเทศตอนนี้เรากำลังจะบินไป
ติ๋ม
ไอติมตอนนี้เรากำลังไปแบบ LA
LA
101
101
มาดูครับตอนนี้มาส่งดิวบ้านลุงกับบ้านลุงของจริงนะครับรอบนี้ไม่รู้ EP นี้จะห่างหายเราจะมา collab กันอีกเมื่อไหร่ ไปกันต่อไปหากิน
ครับ
ชีวิตไม่ค่อยหวานเลยขาดหวานไม่ได้ บรรยากาศหมอชิตรอบนี้เราลงลิฟต์กันดีกว่า ลิฟต์
100
ช่อง100ถ้าเราจะขึ้นมาเราต้องขึ้นตรงนี้มันขึ้นตรงนี้ทางนี้นั่นน่ะทางนั้นน่ะทางเนี้ย แต่เราลงลิฟต์ก่อนเพราะว่าเวลาเราเหลือ
ใช่
เราไปกินไอติมก่อน
เพื่อเหลือเฟือ
เหลือเฟือ กลับบ้านไหมกลับบ้านก่อนไหม
โอเค เดี๋ยวค่อยมาอีกทีตอน40เรียบร้อย
นี่ครับบรรยากาศคนเยอะมาก โอ้โห อุ้ยลิฟต์แอบหรูเหมือนกันนะเนี่ย มีใครไปด้วยไหม กด record ด้วยโอเค ดูเนี่ยชัด อ๋อเขาตรวจกระเป๋าอย่างนี้นี่เอง
วันนี้คือใช้สงกรานต์ไม่ได้
เรากินไอติมก่อนดีกว่า ต่อคิวกินไอติม กินอะไรอีกไหมนอกจากไอติมซื้ออะไรไปตุนไหม เอาแบบไหนเอาแบบรอบก่อนหรือว่าเปลี่ยนรส
เอาแบบนั้น
ผมกินบ่อยมากเลยยี่ห้อเนี้ยสปอนเซอร์ช่องผมได้นะ
อืม
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเนี่ยผมพูดให้ปีหนึ่งเลย <laughs> เขาเรียกอะไรมีเสห
หมดครับ
มดตอนนี้เรากำลังเข้า เซเว่น เออ
นี่คือเสาประจำครับ
เออ
เพราะว่าเวลาไปหรือเวลากลับเราต้องชอบมาปักหลักอยู่ตรงนี้
ก็คือตั้งหลักก่อนว่ามายืนปุ๊บ ฉันมาถึงแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ฉันมาถึงแล้ว
ฉันมาถึงแล้ว
ฉันควรไปไหนต่อไม่มีใครเลยอย่างนี้เนาะ
ไม่เคยเลย
ครับผม
แต่ว่า คนเยอะมากอ่ะ ของฝาก กินอะไรดีวะ
เซเว่นก็
เออ ไป ต่อคิวเซเว่นดีกว่าป่ะเผื่อมันไม่นี่ ได้ไอติมเซเว่นกินนะครับตอนนี้ ติมเซเว่น นี่ <laughs> แล้วเวลานั่งรถทัวร์แบบว่า กลับคนเดียวอ่ะนอนเลยไหม
มีนอนบ้าง ส่วนมากจะ นอน
แล้วไม่กลัวแบบว่าเนี่ยหรอเพราะว่า น้าเคยแบบ กลับคนเดียว แล้วกลัวเขาแบบมาล้วงมาขโมยอย่างเงี้ยอืม
ไม่กลัวเพราะผม เขาขายอย่าไว้ผม คือผมกลางเลยนะ
เพราะว่า ถ้าสูตรนะเวลากลับเนี่ยเคยกลับโคราชเคยกลับเนี่ยแหละ ก็คือแบบทุกครั้งเลย โทรศัพท์จะตั้งปลุกทุกทุกชั่วโมง แต่ให้มันแบบไม่ต้องเสียงดังให้มันสั่นให้มันรู้ตัวเงี้ยจะได้แบบเวลาหลับเผลอหลับก็สะดุ้งตื่นสะดุ้งตื่นเงี้ย
ยัด ทุกอย่างไว้ในกางเกง
อะไรนะ
พวกของมีค่าผมยัดไว้ในกางเกง
กางเกงอะไรอ่ะ <laughs> มีกลับรอบหนึ่ง ไม่รู้กลับจังหวัดไหนแล้ว แล้วก็เลยแบบไปดูอนิเมะ Sword Art Online เคยดูไหม คิริโตะ ถึงโอ้โหไม่ได้นอนเลยดู มันจัด
มันไม่มันจริง
Sword Art Online นะ เคยดูหรอเคยดู
แนวเข้าเส้นเลยที่คิริโตะเนี่ย
ดูคลิก เนี่ย มันมีดาบอะไรบ้าง
มันมีดาบคู่แรกๆมันทำตัวกาก
อ๋อ อืม
หลังมาเป็น GM ยิ่งกว่า GM
อืม แล้วตอนสุดท้ายเหมือนจำได้ครับคล้ายครับคล้าที่มันแบบ เอาอะไรนะ ที่มันถอดไอ VR ออกได้ใช่ไหมอืมแล้วมันไปบ้านใครไปบ้านพระเอกหรือนางเอกตัวร้ายหรือนางเอกอะไรที่มันไปต่อยเขาอะ
มันไปบ้านนางเอก
อืม
เหรอ อุ้ย
บ้านนางเอกหรือบ้านพระเอกเนี่ยแหละจำไม่ค่อยได้แล้ว
ไปบ้านนางเอก ก็ไปต่อย คนนั้น แล้วมันก็มีต่อภาคสองมา
อืม
ต่อ
ภาคสองยังไม่ได้ดูเลย
<laughs> เออ
ภาคสองแล้วดู ตอนนั้นดูแล้วก็ดูเรื่องอะไร Attack on Titan
อันนี้ก็ดี
<laughs> ไม่ได้นอน ถ้าดู อันนี้ได้ Solo Leveling อ่ะไปดู สนุกสนุก
ประมาณไงผมลืมดูครับ
เนื้ อเรื่องไม่ยืดเยื้อก็คือแบบ ก็คือไม่ได้ยืดเยื้อแบบว่า กว่าจะเก่งได้อะไรเงี้ยก็คือแบบ เนื้อเรื่องแบบไอเนี้ยมันก็พล็อตเหมือนเรื่องทั่วไปอ่ะแบบว่า พระเอกก็เก่งอ่ะแต่ว่ามันเก่งแบบสนุกอ่ะ
แต่อยากรู้ว่า dandadan เนี่ย ทำไมมันตัดจบแบบง่ายๆจังเลย
ดูถึงตอนไหน
มันมีแบบรวม4 ชั่วโมง ผมก็ไปดูแบบรวม4
อืม
ชั่วโมงดู
อืม
ก็ดูถึงตอนที่ตัวเองดูประมาณตอน5ตอน6มันมีแต่ถ้าเป็นตอนอะมันมีเยอะกว่านี้
อืม
แต่4 ชั่วโมงนะผมดูเอ้าทำไมมันจบเร็วจังวะอะไรเนี่ย เพิ่งดูไปแค่
ดูถึงพระเอกไอ้นี่อะไรละ
ดูถึง ตอนที่มันเจาะอยู่ประตู เจาะรูบ้านเหรอ
เจาะรูบ้าน
ไอหัวแดงอะ ในป่า บ้านที่มันบ้านอยู่ในป่า
อ๋อที่มันเจอเพื่อนไอ้ผู้ชายนั่นแล้วใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวมันมีต่อ ซีซั่น2
แต่มันยังไม่มา
ยังไม่มา บ้านนั้นมารวม เดี๋ยวไอ้หัวไอ้เพื่อนไอ้ผู้ชายที่มันเจอใหม่อะ มันจะมีพลังเทพสามตา spoil แล้ว spoil
อ๋อ
แต่มันไม่ถูกกับพลังพระเอก
นั่นแหละ
เดี๋ยวพอเอ็มมันไปเจออะไรวะ มันไปเจออะไรอ่ะ ลูกกระป๋องพระเอกครบอ่ะ แล้วมันจะทำตามสัญญา มันจะทำตามสัญญาที่ว่า มันจะเอา อะไรอ่ะพลังคืนอ่ะ แต่พอเจอแล้วอ่ะ มันเอาพลังคืนอ่ะ
กรุณารับคืนที่ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งค่ะ
แล้วอย่างมันก็ไปพระเอกก็เสียพลังเลย
ทำบัตรจอดรถ
ก็ เกิดเหตุการณ์นะครับ ผมไม่สามารถไปส่งดิวบ้านดุงได้เพราะว่าผมไม่ได้มา แบบ ไม่ได้มานานแล้ว ทีเนี้ยเขาคือแบบว่าคนต้องมีตั๋วเท่านั้นถึงจะไปส่งตรงชานชาลาที่มีรถทัวร์ได้ ผมก็โดนทางด่านตรวจดีดออกนะครับทำให้ผมไปส่งไม่ได้ ทีเนี้ยก็คือแบบว่าไว้เจอกันใหม่นะครับกับ ออกนอกบ้าน EP ต่อไปนะครับอันนี้คือแบบว่า EP หมอชิตก็ให้ถ่ายบรรยากาศการดูครับว่านี่ขนาด มันช่วงปิดเทอมด้วยแหละแล้วก็แบบว่าไอ้นี่ด้วย คนก็ยังเยอะขนาดนี้โอเคครับเดี๋ยวผมอาจจะมีแบบ บรรยากาศเล็กน้อยแล้วก็แบบเดี๋ยวปิดคลิปไปนะครับสวัสดีครับ